สวัสดีครับ ผมวิวจาก USW วันนี้ผมจะมาสอนโปรแกรม EZCad 2 กับเครื่อง Laser Marking นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราเปิดโปรแกรม จากนั้นนะครับให้เราไปที่เมนูไฟล์ จากนั้นไปที่ Import Vector จากนั้นนะครับเลือกไฟล์ที่เป็นนามสกุล DFX หรือไฟล์ License ที่ทุกท่านได้เตรียมเอาไว้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปที่ Bottom Menu นะครับ Put and Origin เพื่อกำหนดให้ชิ้นงานของเรานะครับอยู่ตรงกลาง จากนั้นนะครับให้เราไปที่ปุ่มเมนู Hatch เพื่อเลือกรูปแบบการยิงเลเซอร์และเติมสีให้กับชิ้นงานนะครับ จากนั้นนะครับผมไปที่มุมด้านซ้ายมือของโปรแกรมนะครับ เพื่อปรับขนาดของชิ้นงานของเรานะครับ จากนั้นนะครับคลิก Apply ครับผมทีนี้ทุกท่านจะสังเกตได้ว่าชิ้นงานของเรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงขนาดเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้ทุกท่านสังเกตด้านขวามือของโปรแกรมนะครับ จะเห็นลูกศรติ๊กอยู่ตรง Default นะครับ ให้นำลูกศรติ๊กถูกออกนะครับผม เพื่อเราจะได้กำหนด power และความเร็วในการเดินของแสงเลเซอร์นะครับ ความเร็วและกำลังกัดของแสงเลเซอร์นั้นก็ขึ้นอยู่กับชิ้นงานแต่ละชิ้นที่เราจะใช้นะครับผมว่าเป็นวัสดุอะไร จากนั้นนะครับให้เรามาหมุนปรับโฟกัสนะครับ ซึ่งก็ไม่ยากเหมือนกัน ให้ทุกท่านสังเกตจุดสีแดง 3 จุดบนชิ้นงานนะครับ ให้เราหมุนปรับจนสีแดง 3 จุดนะครับ มาอยู่รวมกันตรงกลางนะครับผม ถ้าหากว่าสีแดง 3 จุดไม่อยู่รวมกันนะครับ เราจะกัดงานไม่เข้านะครับ จากนั้นนะครับให้เรากด F1 นะครับผมหรือเมนู Red เพื่อดูระยะการยิงของชิ้นงานของเรานะครับ ว่าพอดีกับตัวชิ้นงานวัสดุที่เรานำมากัดเลเซอร์หรือเปล่า จากนั้นนะครับให้เรากด F2 หรือคลิกเมนู Mark นะครับ เพื่อเริ่มการยิงเลเซอร์นะครับผม จากนั้นให้เรารอจนเครื่องยิงเลเซอร์เสร็จนะครับ และนี่ก็คืองานที่เราได้ทำการยิงไปนะครับผม และยังมีอีกหลายชิ้นงานที่เราได้ทำการยิงไปนะครับ ถ้าหากสนใจเครื่องเลเซอร์มาร์กิ้งสามารถติดต่อได้ที่บริษัท USW จำกัด หรือติดต่อที่เบอร์ 034460838 ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ